วันนี้เราจะพามารู้จักกับเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวคิดทางเศรษฐกิจที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานแก่ประชาชนไทย เพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตและพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แนวคิดนี้มี 3 หลักการที่สำคัญและ 2 เงื่อนไขดังนี้ 3 หลักการสำคัญ 1. ความพอประมาณ ใช้จ่ายและดำเนินชีวิตตามกำลังของตนเอง ไม่ฟุ่มเฟือยหรือสุรุ่ยสุร่าย 2. ความมีเหตุผล คำนึงถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการตัดสินใจและการกระทำ 3. ภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี เตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงและวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้น 2 เงื่อนไข 1. เงื่อนไขความรู้ ต้องมีความรู้ที่รอบด้าน ทั้งด้านวิชาการและประสบการณ์ 2. เงื่อนไขคุณธรรม ต้องมีคุณธรรม ซื่อสัตย์ ขยัน อดทน และแบ่งปัน
ค่ะวันนี้นะคะพี่จะมาขอสัมภาษณ์เรื่องการรายรับของพวกน้องหน่อยได้ไหมวันปกติน้องได้เงินมาเรียนวันละเท่าไหร่กันคะ
หนูได้มาวันละ200ค่ะ
น้องล่ะคะ
ได้250
200ค่ะ
100ค่ะ
200ค่ะ
150ค่ะ
ปกติพอใช้ไหมคะ
พอค่ะ พอค่ะ
พอค่ะ
พอค่ะ
ไม่พอค่ะ
พอค่ะ
แล้วน้องมีเงินเก็บกันบ้างไหมคะมีเงินออมกันบ้างไหมเอ่ย
มีค่ะ มีเหมือนกันค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
มีค่ะ
มีค่ะ
ผลจากการสัมภาษณ์ คือน้องๆส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเงินเก็บกัน พวกเราจึงจัดทำโครงการออมก่อนรวยกว่า วางแผนเพื่ออนาคตที่มั่นคง พวกเราได้จัดทำใบความรู้เกี่ยวกับการออมเงิน ซึ่งในใบความรู้จะประกอบไปด้วยหลักการเศรษฐกิจคืออะไร และวิธีการออมเงิน
ออมก่อนรวยกว่าวางแผนเพื่ออนาคตที่มั่นคง
ออมเงินไว้ก่อนเพื่อการวางแผนอนาคตที่มั่นคง วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้เด็กรุ่นใหม่เข้าใจการออมเงินมากขึ้น 2. เพื่อเป็นการสานต่อแนวคิดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ 9 จากเงินที่เรามี 100% แบ่งเป็น 3 ส่วน 20% คือเงินออม จากการออมปกติคือ 10% แต่ถ้าอยากมีเงินเก็บมากกว่านี้ก็ต้องออมมากกว่าเดิม 40% ค่าใช้จ่ายที่จำเป็น เช่น ค่าเช่าห้อง ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเดินทาง และค่าโทรศัพท์ อีก 40% คือค่าใช้จ่ายชีวิตประจำวัน หักค่าใช้จ่ายทั้งหมดออกไปแล้ว แบ่งใช้ให้พอสำหรับ 30 วัน เช่น มี 6,000 บาท ใช้วันละ 200
ปัจจุบันแนวโน้มทางเศรษฐกิจ สภาพสังคม และอัตราเงินเฟ้อ ส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมการออมของประชาชนเป็นอย่างมาก การออมเงินในยุคนี้ต้องเผชิญกับหลายปัจจัย เช่น ค่าครองชีพที่สูงขึ้น รายได้ที่ไม่แน่นอน และความไม่มั่นคงของเศรษฐกิจโลก ดังนั้นโครงการออมก่อนรวยกว่า วางแผนเพื่ออนาคตที่มั่นคง จึงถูกจัดตั้งขึ้น เพื่อให้เด็กรุ่นใหม่ได้ตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการออมเงิน เพื่อเก็บไว้ใช้ในอนาคต อันนี้นะคะจะเป็น QR code ของการออมเงินที่ทำมาจากโครงการ ประยุกต์ใช้มาจากโครงการของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ พี่จะให้น้องลองสแกนดูแล้วก็เป็นโปสเตอร์ของการออมเงินนะคะ ดูว่าเขาอ่านแล้วเข้าใจง่ายขึ้นไหมอ่ะน้องลองเอาโทรศัพท์สแกนดูนะคะ น้องลองดูโปสเตอร์ว่าอ่านแล้วเข้าใจง่ายขึ้นไหมคะ
เข้าใจง่ายขึ้นค่ะ เข้าใจง่ายขึ้นไหมคะ
โอเคค่ะ สามารถทำได้ในชีวิตประจำวันเนาะ โอเคค่ะไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เข้าใจง่ายค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหนูจะลองนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
เหมือนเพื่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไปลองทำดูค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สรุปจากโครงการที่เราจัดทำน้องๆมีความเข้าใจในใบความรู้ที่เราได้จัดทำมากขึ้น และได้มีการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน